สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time ครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับวันนี้เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ กำลังจับตาผลการวินิจฉัยนะครับของศาลรัฐธรรมนูญที่ เกี่ยวข้องนะครับกับการ ดำรงตำแหน่งนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อช่วง ระหว่างวันเป็นต้นมานะครับก็มีมติ ทางด้านของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับเก้าต่อศูนย์ ในการรับคำร้องจากสสพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง นะครับให้วินิจฉัย แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อรับแล้วในที่ประชุมก็มีมติเสียงข้างมากนะครับห้าต่อสี่เสียง ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ในรายงานข่าวนะครับคาดว่ากระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนนะครับโดยระหว่างนี้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่นายกแทนไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีวินิจฉัยออกมานะครับ ทีนี้ไปดูรายชื่อของห้าตุลาการนะครับที่มีมติ เป็นฝ่ายให้ พลเอกประยุทธ์พักหรือว่าหยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกเอาไว้ก่อนเนี่ย นะครับจนกว่าจะมีวินิจฉัยจากศาลจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ทั้งห้าท่านก็ประกอบไปด้วยนะครับนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ นายทวีเกียรติมีณกสิทธิ์มีณกนิษฐ์นะครับ นายจิระนิติหวานนท์นายวิรุณแสงเทียนและนายนพดลเทพพิทักษ์นะครับนี่คือรายชื่อ ตุลาการทั้งห้าท่านที่ มีมติเป็นเสียงข้างมากนะครับให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่อ่ะหลังจากนี้ เรื่องของการเมืองก็คงจะเข้มข้นขึ้นต่อมาขึ้นต่อไปนะครับ มีท่านผู้ชมถามเหมือนกัน นะครับถามเข้ามาเหมือนกันว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกแล้ว การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะยังดำเนินการต่อไปหรือไม่คำตอบคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนายกก็ส่วนนายก บัตรสวัสดิการก็ส่วนบัตรสวัสดิการคนละเรื่องกันนะครับใครจะมาเป็นนายกก็ต้องดำเนินการเรื่องของบัตรสวัสดิการนี่คือสวัสดิการที่ภาครัฐจะช่วยเหลือชาวรากหญ้าผู้มีรายได้น้อยไม่เกี่ยวว่าใครจะ เป็นนายกอันนี้ขอให้ท่านผู้ชมได้สบายใจ อ่ะทีนี้ เมื่อคุยกันดังนี้แล้วนะครับก็จะขออนุญาตสรุป มาตรการภาครัฐนะครับในช่วงเดือนกันยายนและตุลาคมหกห้า ถามว่าทำไมแอดมินถึงสรุปแค่สองเดือนนี้ก็เนื่องจากว่านะครับมันเป็นรอยต่อระหว่างปีงบประมาณ สองห้าหกห้า นะครับซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบกันยายนแล้วพอขึ้นหนึ่งตุลาคม ก็จะเป็นปีงบประมาณสองห้าหกหก แต่ ในระหว่างนี้นะครับมันมีเรื่องของ เอ่อ มาตรการช่วยเหลือ ภาครัฐออกมานะครับนั่นก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้วก็คนละครึ่งเฟสห้า รวมถึงในระหว่างกันยากับตุลาก็มีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย นะครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะบัตรจะหมดอายุ หรือปีงบประมาณมันคาบเกี่ยวกัน นะครับหรือคนละครึ่ง ใช้สิทธิ์อยู่จะไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวก็จะไปไล่เรียงกันทีละกลุ่มทีละประเด็นนะครับขออนุญาตไล่เรียงไปทีละกลุ่มนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับอันนี้คือกลุ่มเดิมที่มีอยู่แล้ว ในวันที่หนึ่งกันยายน ท่านจะได้รับสิทธิสวัสดิการเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเงินรูดซื้อสินค้าสองร้อย สามร้อยได้เหมือนเดิม นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกสองร้อยบาท นะครับนี่คือกลุ่มบัตรสวัสดิการส่วนเงินพาหนะค่าโดยสารก็ยังได้นะครับรถทัวร์ห้าร้อยรถไฟรางห้าร้อยแล้วก็ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับรถไฟฟ้ารถเมล์ก็ห้าร้อยนะครับ ท่านใดที่ใช้บัตร สวัสดิการทั่วๆไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยถ้าท่านเดินทางเข้ามากรุงเทพท่านจะไม่สามารถใช้บัตรนั้นได้กับรถไฟฟ้านะครับเนื่องจากจะต้องเป็นบัตรเฉพาะตั้งแต่ก่อนที่เขาลงทะเบียนแรกๆนะครับอ่าอันนั้นก็จะเป็นการใช้สิทธิ์เฉพาะพื้นที่กันไป นะครับเพราะท่านผู้ชมบางท่านก็เดินทางเข้ามากรุงเทพเอาบัตรไปแสดงแล้วเกิดไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบนอกจากนั้นนะครับในกลุ่มบัตรสวัสดิการวันที่สิบห้านะครับอันนี้วันที่สิบห้านี่จะจำกัดเฉพาะ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับเงินสงเคราะห์อีก คนละห้าสิบกับหนึ่งร้อยบาทนะครับสวัสดิการวันที่หนึ่งใครได้สองร้อยก็ได้เพิ่มอีกห้าสิบบาทสวัสดิการวันที่หนึ่งใครได้สามร้อยก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่สิบห้าเข้าบัตรสวัสดิการนะครับเงินส่วนนี้ที่เข้าบัตรสวัสดิการวันที่สิบห้า กดเป็นเงินสดได้นะครับรูดซื้อสินค้าได้สะสมได้นะครับเงินก้อนนี้จะไม่เหมือนกับเงินวันที่หนึ่งซึ่งกดเป็นเงินสดไม่ได้รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวและต้องใช้ให้หมดภายในเดือนแล้วก็กลุ่มบัตรสวัสดิการนะครับยังมีเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับท่านใดที่ไปแจ้งขอรับความช่วยเหลือเอาไว้นะครับเมื่อท่านจ่ายค่าน้ำค่าไฟตรงตามรอบบิลก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อถึงเดือน กันยาสิบแปดกันยาท่านก็จะได้รับเงินคืนนะครับค่าน้ำใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทแต่ได้รับคืนหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วนค่าไฟใครที่ใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะได้รับคืนสามร้อยสิบห้าบาทหรือตามจำนวนที่ใช้จ่ายจริงนะครับส่วนที่เกิน ของใครที่ใช้เกินก็ต้องจ่ายเองนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับสิบแปดแล้วก็ไปวันที่ยี่สิบสองกันยาอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินเข้ามาอีกสองร้อยบาทนะครับ จะได้เหมือนเดิมนะครับในเดือนกันยายนสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเห็นไหมครับทั้งหมดเหมือนเดิมเพิ่มเติมเข้ามาคือเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทซึ่งจะเข้ามาในวันที่หนึ่งนะครับและเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทนี้ท่านซื้อกับร้านธงฟ้าก็ได้หรือท่านจะไปซื้อกับร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก็ได้นะครับเฉพาะเงินเพิ่มกำลังซื้อเวลาเอาบัตรสวัสดิการไปหาร้านคนละครึ่งก็ต้องบอกเขาด้วยว่าใช้สิทธิ์เพิ่มกำลังซื้อนะครับแล้วในแอปถุงเงินเนี่ยมันก็จะมีเมนูบัตรสวัสดิการมีเมนูเพิ่มกำลังซื้อขึ้นมาทางร้านค้าก็จะต้องรู้ด้วยถ้ากดผิดมันก็จะไม่มียอดเงินแสดงนะครับสำหรับกลุ่มพิเศษนะครับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนฐานข้อมูลจากโครงการเราชนะ กลุ่มนี้ท่านก็ ไม่ได้มีสิทธิสวัสดิการอื่นใดนะครับจะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทเข้าบัตรประชาชน นะครับในวันที่หนึ่งกันยายนและกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวแล้วก็ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนเข้ามาวันที่หนึ่งกันยาก็ใช้ได้จนถึงสามสิบกันยานะครับถ้าใครไม่ได้ใช้หรือลืมใช้หรือใช้ไม่หมด ก็จะตัดนะครับวันที่หนึ่งตุลาก็จะได้เพิ่มมาอีกสองร้อยบาทนะครับไม่มีการสมทบแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเงินเพิ่มกำลังซื้อไม่ว่าจะบัตรสวัสดิการหรือเข้าบัตรประชาชนของกลุ่มพิเศษต้องใช้ให้หมดภายในเดือนนั้นๆนะครับสะสมไม่ได้รูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียว ส่วนเงินเพิ่มกำลังซื้อก็เหมือนกับกลุ่มบัตรสวัสดิการครับคือซื้อกับร้านธงฟ้าก็ได้ซื้อกับร้านค้าบริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับกลุ่มบัตรประชาชนก็มีเท่านี้ต่อไปครับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก็จะเริ่มในวันที่หนึ่งกันยาเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง เอ่อเข้ามาเนี่ยจะได้คนละแปดร้อยมาทีเดียวนะครับเข้ามาในแบนเนอร์คนละครึ่งแปดร้อยบาทแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่หนึ่งกันยาถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมรวมระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ยหกสิบเอ็ดวันหรือสองเดือนการใช้สิทธิ์เงื่อนไขก็ยังเหมือนเดิมนะครับใช้ได้สูงสุดต่อวันไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบคือรัฐหนึ่งร้อยห้าสิบเราเติมเข้าไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่คือสามารถรูดซื้อสินค้าได้สูงสุดต่อวันหรือเราไม่จำเป็นต้องใช้เต็มแม็กก็ได้นะครับตอนนี้คนเก่าจากเฟสสี่นะครับกดยืนยันรับสิทธิ์ไปแล้วประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้านคน นะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ แปดเก้า ล้านที่ยังไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์ท่านก็สามารถทยอยกดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมก่อนที่จะถึงวันเริ่มใช้สิทธิ์คือ หนึ่ง กันยาใช้สิทธิ์พร้อมกัน ส่วนคนใหม่ที่ลงทะเบียน สองแสนสามหมื่น รายนะครับก็ รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน นะครับว่าท่านได้รับสิทธิ์เมื่อได้รับข้อความแล้ว ใครที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่เคยบัตรประชาชนไปยืนยันที่ตู้สีเทากรุงไทยก็เอาไปทำให้เรียบร้อยส่วนคนเก่าใครยังมีปัญหาการยืนยันตัวตนนะครับไม่ได้อัปเดตเป็นระยะเวลานานเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเครื่องทำไม่ได้ด้วยตนเองก็แนะนำ ให้ติดต่อกรุงไทยสาขาที่ท่านสะดวกให้เจ้าที่ดำเนินการให้น่าจะ ยอมเสียเวลาครั้งเดียวแล้วจบนะครับดีกว่ามาหงุดหงิดหัวเสียแล้วทำไม่ได้นะครับอันนี้แนะนำเพิ่มเติม ในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับกำหนดการทุกอย่างยังเป็นไปเหมือนเดิมคือเริ่มวันจันทร์ที่ห้ากันยายนสองห้าหกห้าไปสิ้นสุดเอาวันพุธที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่คือกรอบระยะเวลานะครับช่องทางการลงทะเบียนนะครับคนไม่มีครอบครัวนะครับช่องทางที่เหมาะสมที่สุดก็คือทางเว็บไซต์มีสองเว็บด้วยกันแต่ว่าพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยข้อมูลก็จะเหมือนกันทุกอย่างคือเอ่อการลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตอนนี้ แบบฟอร์มมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดาวน์โหลดแบบฟอร์มไปแล้วแอดมินแนะนำให้ทำลายทิ้งไปนะครับแล้วถ้าหากว่าท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกห้า ในโหมดดาวน์โหลดเอกสารนะครับเป็นสีเขียวๆและมีลูกศรชี้ลงเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ เอกสารเหลือเมนูเดียวครับก็คือเมนูหนังสือมอบอำนาจผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้สูงอายุ คู่มือก็เอาออกไปแล้วแบบฟอร์มเดิมก็เอาออกไปแล้วนะครับเพราะนั้นแอดมินสอบถามไปที่สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐมได้รับคำตอบว่ารอให้ทางกระทรวงการคลังส่วนกลางแจ้งออกมาแล้วก็น่าจะได้เห็นแบบฟอร์มใหม่ตามที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังแจ้งเอาไว้ก็คือ ในส่วนของข้อเจ็ดวุฒิการศึกษาสูงสุดแล้วก็ข้อแปดในเรื่องของสถานภาพการมีครอบครัวนะครับอาจจะมีการ อธิบายชี้แจงเพิ่มเติมในแบบฟอร์มว่าใครมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวในช่วงนี้แอดมินเลยยังไม่ได้ทำคลิปอธิบายเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีครอบครัวกับคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับให้ยึดตามเดิมไปก่อนถ้าเกิดว่าแบบฟอร์มใหม่ออกมามีการเปลี่ยนแปลงเราก็คงจะได้มาพูดคุยกัน นะครับซึ่งคาดว่าเปิดลงทะเบียนวันที่ห้ากันยาผมก็มองว่าแบบฟอร์มเนี่ยมันก็ควรจะแล้วเสร็จในช่วงปลายสิงหานี้ ไม่ควรจะต้องไปรอวันที่หนึ่งกันยา นะครับเพราะว่าเพราะว่าท่านผู้ชมบางท่านถ้าเกิดว่า ยังยึดตามข้อกำหนดเดิมคือผู้คนคนที่มีคู่สมรสเนี่ยนะครับจะต้องมีการลงชื่อในแบบฟอร์มถ้ายังยึดข้อกำหนดนี้บางท่านก็จะต้องไปเตรียมเอกสารมาก่อนจะต้องมีการส่งไปรษณีย์ให้กับคู่สมรสซึ่งบางทีก็เลิกรากันไปแล้วแต่ว่าไม่ได้หย่าเท่านั้นเองแล้วบางท่านนี้ก็หนักถึงขั้นติดต่อกันไม่ได้ด้วยนะครับอันเนี้ยผมว่ากระทรวงการคลังก็น่าจะเริ่มทราบปัญหาแล้วก็เลยมีการนำแบบฟอร์มเข้าไปแก้ไขปรับปรุงแล้วเดี๋ยวบอประกาศให้ทราบเมื่อไหร่เนี่ยแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบแล้วก็นอกจากช่องทางการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่มีครอบครัวแล้วนะครับ ช่องทางการลงทะเบียนที่เหมาะกับทั้งสอง สองกลุ่มเลยก็คือเหมาะทั้งคนที่ไม่มีครอบครัวเหมาะทั้งกับคนที่ มีหรือไม่มีครอบครัวเนี่ยก็คือช่องทางการลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนซึ่งก็ประกอบไปด้วยสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั่วนะครับสำนักงานเมืองพัทยาแล้วก็สาขาของธนาคารกรุงไทยออมสินธกสทุกแห่งทั่วประเทศนะครับนี่คือหน่วยรับลงทะเบียนที่ท่านผู้ชมสามารถไปลงทะเบียนหรือจะไปขอรับเอกสารแบบฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มลงทะเบียนหนังสือมอบอำนาจ หรือเอกสารอื่นใดนะครับหรือไปขอคำแนะนำจากเจ้าที่แล้วก็กลับมากรอกเอกสารที่บ้านก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ในการกรอกข้อมูลนะครับอันนั้นก็จะเหมาะสำหรับท่านที่ ดาวน์โหลดปริ้นเอกสารเองไม่เป็นนะครับก็แนะนำให้ทราบสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับข้อกำหนดเดิมก็คือจะมีการประกาศผลเรื่องของสถานภาพความมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวเนี่ยท่านผู้ชมต้องตอบให้ถูกนะครับจะมีการประกาศผลทุกวันศุกร์เมื่อประกาศผลแล้วนะครับ ใครที่ผ่านก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองคุณสมบัติแปดข้อใครที่ไม่ผ่านท่านต้องไปยืนยันตัวตนไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่หน่วยรับลงทะเบียน นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบด้วยเพราะนั้นการมีครอบครัวกับไม่มีครอบครัวเนี่ยท่านต้องตอบให้ถูกนะครับแล้วก็การประกาศผลคุณสมบัติทั้งแปดข้อประกาศผลในช่วงเดือนมกราคมสองห้าหกหกคนที่ผ่านให้เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินธกสสาขาใกล้บ้านนะครับที่ท่านสะดวก ใครที่ไม่ผ่านก็เข้าสู่กระบวนการยื่นอุทธรณ์ซึ่งเบื้องต้นสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ทางเว็บไซต์ส่วนจะมีอุทธรณ์ได้ทางอื่นหรือไม่นะครับยังหน่วยรับลงทะเบียนด้วยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอทางกระทรวงการคลังประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับสำหรับท่านใดที่ประสงค์จะสมัครเข้าร่วม ร้านธงฟ้าประชารัฐ ก็คือร้านธงฟ้าที่อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหลายท่านสอบถามเข้ามาก่อนหน้านั้นแอดมินก็เคยตอบไปแล้วว่า ไม่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการมาตั้งแต่แรกเพิ่งจะมาทำในช่วงโควิดระบาดก็เลยไม่สามารถตอบได้วันนี้มีโอกาสได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่สำนักงานคลังจังหวัดนะครับว่า ถ้าหากว่าร้านค้าประสงค์จะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ยจะทำอย่างไร เจ้าที่ก็แนะนำนะครับว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยติดต่อที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด นะครับ ใครที่เป็นร้านค้าจะร้านโชห่วยหรือร้านอะไรก็ตามที่อยากเข้าร่วมธงฟ้าประชารัฐให้ท่านติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดในจังหวัดที่ท่าน มีร้านค้าอยู่ นะครับส่วนเอกสารเบื้องต้นแอดมินยังติดต่อสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครปฐมไม่ได้ ก็เอามาแนะนำเบื้องต้นว่าถ้าใครอยากจะเข้าร่วมตอนนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด ในพื้นที่ที่ท่านอยู่อาศัยนะครับแนะนำให้โทรศัพท์ไปก่อนหรือถ้าท่านหาเบอร์โทรไม่ได้หรือโทรไปไม่ติดท่านมีธุระที่จะเข้าไปในมงในเมืองเนี่ย ก็แวะไปเมื่อท่านแวะไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดท่านก็ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าจะเข้าร่วมธงฟ้าประชารัฐต้องใช้เอกสารอะไรบ้างท่านจะได้เตรียมไปทีเดียวจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายรอบนะครับแต่ถ้าสะดวกโทรก็โทรไปถามเจ้าที่เขาให้แน่นอนว่าเอ้ยในพื้นที่ที่เราอยู่นั้นเจ้าที่เขาต้องใช้เอกสารอะไรอ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปข้อมูลข่าวสารประจำวันวันนี้นะครับไงก็กราบขออภัย เสียงรบกวนด้วยนะครับเนื่องจากใกล้ที่จะเลิกเวลางานแล้วก็นักเรียนนะครับสายอาชีวะแถวนี้ก็นะพ่อซิ่งกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวแอดมินจะพยายามตัดเสียงออกนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปลงทางช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารจาก Anews Time นะครับท่านใดที่สนใจจะสนับสนุนช่องอุดหนุนผลิตภัณฑ์สบู่ส้มจิ๋วกายาไวโซฟนะครับก็ละยี่สิบเก้าบาทก็ยังโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด พร้อมส่งนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยพบกันใหม่โอกาสหน้าครับปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันสวัสดีครับ